สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้เฮาก็มาติดตามเบิ่งสถานการณ์กันต่อเกี่ยวกับกรณีว้าแดงรุกล้ำอธิปไตยของไทย หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะหลายคนก็มีการนับถอยหลังอีกสามวันสุดท้ายก่อนที่จะครบเส้นตายในวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ว่าสถานการณ์สิเป็นแนวใดทางว้าแดงสิมีการถอนกำลังออกจากฐานที่รุกล้ำเขตแดนไทยหรือบ่หรือว่าจะมีการรบกันระหว่างไทยกับว้าแดงขึ้น โดยจากกระแสข่าวที่ออกมาล่าสุดมื้อนี้สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็บ่ต้องลุ้นกันแล้วเด้อพี่น้องและบ่ต้องนับว่าวันที่สิบแปดธันวาคมนี้เป็นเส้นตายหรือว่าเป็นเดดไลน์อีหยังกันแล้วนั่นก็เนื่องมาจากว่ามีข่าวออกมาว่าทางกองกำลังว้าแดงได้มีการเจรจานอกรอบกับทางกองทัพไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการเจรจาในครั้งนี้บ่ได้เป็นเพียงแค่การเจรจาระหว่างไทยกับว้าแดงเท่านั้นแต่เพิ่นได้มีการเจรจากันทั้งสี่ฝ่ายกันเลยท่านผู้ชมอันประกอบไปด้วยฝ่ายความมั่นคงไทยกองกำลังว้าแดงเมียนมาและจีนนำอีกเนาะซึ่งผลของการเจรจาในครั้งนี้นั่นก็คือทางกองกำลังว้าแดงพี่น้องเพิ่นได้มีการรับปากเนาะว่าจะถอนกำลังออกจากฐานที่มันล้ำเข้ามายังเขตแดนของประเทศไทยประมาณสองร้อยเมตรออกไปอย่างแน่นอนแต่เพิ่นขอเวลาอีกสามเดือนเนาะเพราะเพิ่นขอถอยอย่างมีฟอร์มนั่นเองท่านผู้ชมนั่นก็คือค่อยๆถอยออกไปค่อยๆขนของออกไปจังซี่นะพี่น้องและนี่ก็คือเป็นข้อตกลงล่าสุดระหว่างไทยและว้าแดงสรุปแล้วจบกันด้วยการเจรจาเนาะพี่น้องบ่มีการลบลาฆ่าฟันกันใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นอยู่กันแบบประนีประนอมกันต่อไปเนาะท่านผู้ชมเอาเนาะเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านนักข่าวสายทหารคุณวาสนานานุ่วมอัปเดตสถานการณ์ของว้าแดงณตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยเนาะว่าข้อเท็จจริงของการเจรจาในครั้งนี้ระหว่างไทยและว้าแดงนั้นเป็นแบบใด
อ่า United ว้า
ค่ะ
State Army เนี่ยว่าให้ถอยถอยไอ้ส่วนที่คุณน่ะล้ำแดนให้อ่าส่วนที่เขาล้ำแดนกับเราบริเวณดอยหัวม้าซึ่งอยู่แถวปายอยู่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนเนี่ยแหละเออให้ถอนให้ถอนออกไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางกองทัพบกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ระบุวันซะขนาดนั้นด้วยคือตอนนี้เนี่ยเขากำลังเขากำลังนับถอยหลังกันน้องนงคุณผู้ชม
ค่ะ ถอย อืม อืม ค่ะ อืม
เพราะว่า
ค่ะ
วันที่สิบแปดธันวาคมเนี้ยเป็นวันที่มีการอุปโลกขึ้นมาว่าเป็น deadline เป็น deadline ที่ทางกองทัพบกไทยโดยกองทัพภาคสามเนี่ยยื่นไปกับทางกองกำลังว้านะ U อ่า
อืม อืม
อ่า uwsa เนี่ยอ่า United ว้า
ค่ะ
State Army เนี่ยว่าให้ถอยถอยไอ้ส่วนที่คุณน่ะล้ำแดนให้อ่าส่วนที่เขาล้ำแดนกับเราบริเวณดอยหัวม้าซึ่งอยู่แถวปายอยู่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนเนี่ยแหละเออให้ถอนให้ถอนออกไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางกองทัพบกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ระบุวันซะขนาดนั้นหรอกว่าต้องสิบแปดธันวาแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงที่เขาไปไปอ่าแจ้งไปยื่นไปแจ้งเรื่องนี้กับทางว้าเนี่ยมันช่วงประมาณกลางเดือนไงช่วงสิบเจ็ด
ค่ะ ถอย อืม อืม ค่ะ
สิบแปดอ่าเมื่อเดือนที่แล้วเขาก็เลยคิดว่าอ่าถ้าให้เวลาสามสิบวันอ่ะมันก็จะไปจบลงที่สิบแปดธันวาพอดีอ่านะแต่ว่าทางกองทัพบกเขาบอกเขาก็ไม่ได้ชี้แบบว่าอุ้ยต้อง
อืม ค่ะ อืม
deadline เป็นวันที่สิบแปดหรอกแต่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องนับ date deadline หรืออะไรแล้วเพราะว่าเขามีการคุยนอกรอบกันแล้วแล้วมันไม่ใช่เป็นการมันไม่ใช่เป็นการคุยแค่ระหว่างไทยกับทางว้าเท่านั้นเขาคุยเขาคุยถึงสี่ฝ่าย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กองทัพบกไทย
กองทัพบก ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงอ่ะเราเรียกว่าเป็นฝ่ายความมั่นคงของไทยกับ
ค่ะ
ว้ากับว้าแดงกับเมียนมาและกับจีนและกับจีนด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวละครหลังฉากอ่ะมันไม่ใช่แค่ว้าอย่างเดียวเพราะว่าเราก็รู้กันดีว่าว้าเนี่ยเขาก็มีเขาก็เป็นกองกำลังของชนกลุ่มน้อยหรือว่ากองกำลังชาติพันธุ์ที่เขาเนี่ยจับเป็นฝั่งรัฐบาลทหารพม่าใช่ไหมแล้วเมื่อก่อนเนี้ยเขาเคยถูกใช้เป็นรัฐกันชนกับประเทศไทยใช่ไหมแต่เบื้องหลังของว้าแดงไม่ได้มีแค่พม่ายังมีจีนอีกอ่าเพราะฉะนั้นการที่จะคุยเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้นมันต้องคุยสี่ฝ่ายก็มือมีทั้งจีนทั้งพม่าด้วยก็คุยเบื้องต้นเนี่ยก็มีรายงานว่าคือแน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากรบหรอกคือถามว่าเราเนี่ยไม่ได้กลัวหรอกนะว้าแม้ว่าจะบอกว่าโอ้ว้านี่เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมีอาวุธยุโทโธปกรณ์แต่ยังไงว้ามันว้าเนี่ยเขาไม่ใช่ประเทศนะเขาก็เป็นเหมือน
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม อือฮึ
เหมือนเป็นอะไรอ่ะเหมือนอยากจะเป็นรัฐอิสระเป็นอะไรเงี้ยแต่เขาก็คือแค่กองกำลังแต่เรากองทัพบกอ่ะคือกองทัพแห่งประเทศไทยแห่งรัฐราชอาณาจักรไทยเป็นรัฐไทยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทหารไทยบอกเลยว่าจริงๆอ่ะไม่ได้กลัวว้านะเดี๋ยวจะหาว่ากลัวว้าไอ้ที่เจรจาเนี่ยที่ต้องเจรจาเพราะหนึ่งมันเป็นวิถีในโลกใหม่ปัจจุบันว่าคุณต้องใช้สันติวิธีก่อนใช่ไหม
อืม ค่ะ ประเทศไทยอืม อืม อืมค่ะ
อันที่สองคือถ้าอยู่ๆกองทัพบกไปยิงถล่มปุ๊บเลยยิงลูกยาวใส่ไปเงี้ย
อา
คุณคือประเทศเขาก็จะหาว่าเรารังแก รังแกว้าซึ่งว้าเป็นแค่กองกำลังเฉยๆใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกการเจรจาและแน่นอนว่าเมียนมาเขาก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาอยากจะหนุนว้ามารบกับเราเพราะเขารบกับชน
อืม กองกำลัง ค่ะ อืม อืม
รบรบกับกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ากับชนกลุ่มน้อยเขาก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมและจีนเองเนี่ยแม้ฝ่ายจีนเองเนี่ยแม้ว่าเขามองว่าเราเนี่ยไม่เลือกไม่เลือกข้างหรืออาจจะบางครั้งอาจจะเอ็นเอียงไปทางสหรัฐแต่เราก็ยังคบจีนด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
จีนเขาก็ยังมีเยื่อใยเขาก็คิดว่ามันยังไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะต้องไปหนุนว้าหนุนเขมรเอหมุนพม่าเพื่อรบกับทหารไทยเพราะฉะนั้นมันก็จึงจบกันที่ยอมยอมเจรจาด้วยการที่ทางฝ่ายว้าเนี่ยเขาก็รับปากว่าเขาจะถอนถอนไอ้ส่วนที่เขาล้ำมาประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
อืม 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 ค่ะ
ออกไปออกไปแต่ขอถอยอย่างมีฟอร์ม
ค่ะ อืม
คือขอค
ฟอร์ม ฟ่อร์มแบบไหน?เออ
อยๆถอย ค่อยๆถอยน้องนงขอค่อยๆถอยคือ
เออค่ะ เออ
ไม่ใช่ว่าสิบแปด สิบเก้าธันวาแล้วโอ้โหหรือว่าช่วงสองสามวันเนี่ยเราคงจะไม่ได้เห็นแบบว้าโอ้โหกำลังรื้อถอนไอ้รั้วค่ายหรือว่าเบิร์มหรือฐานไม่อย่างนั้นเขาจะค่อยๆถอน
อือ ๆ ค่ะ อืม
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่จับตามองเขาเขาขอยังนิ่งอยู่เพราะว่าถ้าถอนช่วงนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวคือกลายเป็นว่าเขากำลังถอนเพราะฉะนั้นเขาขอเวลาประมาณสามเดือน
อืม อืม ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆดึงออกไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน
อืม
อ่ะอันนี้เป็นข้อตกลงนะแต่พี่อ่ะแอบแอบคิดแอบแอบคิดว่าถ้าถ้าอันนี้เราถ้าเราไม่เชื่อใจจีนกับพม่าเนี่ย
ค่ะ อือ
เราก็เฮ้ยสามสามเดือนนี่เขาแอบวางแผนเออเขาจะแอบเขาจะแอบวางแผนอะไรไหมใช่ไหม
อือฮึ สามเดือนแน่ะ เออ อาค่ะ
วางแผนในการเตรียมส่งอาวุธมาเสริมหรือเตรียมจะสู้กับเราไหมอันนั้นอ่ะมันมันกังวลได้แต่ถ้าเราดูเบื้องหลังการเจรจาและเราดูในเชิงยุทธศาสตร์ของทาง
อืม อืม
จีนทางเมียนมาซึ่งยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรบกับเราอ่ะเราก็เชื่อมั่นได้ว่าว้าก็น่าจะยอมถอยไปจริงๆแต่แต่ที่เขาน่าเป็นห่วงแล้วว่าไอไอแนวตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มันยังไม่ได้ปักปันแล้วมันก็อยู่กันแบบนี้มาโอ้ยยี่สิบสามสิบปีอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อืม
คือคือไม่ใช่ว้าไม่ใช่ว้าเท่านั้นที่ล้ำแดนเรา
อืม ค่ะ
ไอ้ตรงพื้นที่ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยฐานทหารเราบางทีมันก็มีเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมนิดเหลื่อมหน่อยเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมามันก็อยู่ด้วยกันมาแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าแต่เพียงแต่ว่าทางฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยเขาก็มองว่าเราปล่อยว้าให้ลักษณะนี้มานานแล้วเพราะว่าถ้าเราปล่อยโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นการยึดครองเหมือนครอบครองโดยปริปรปักษ์อะไรประมาณนั้น
อืม ปรปร อาปรปักษ์ อืม
เออคือจริงๆในทางในทางกฎหมายมันใช้ตรงนั้นมันครอบครองโดยปรปักษ์ไม่ได้แต่มันจะเป็นความเคยชินไงว่ามาอยู่
ค่ะ อืม
ค่อยๆอยู่แล้วก็อยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องประท้วงจริงฝ่ายฐานไทยเนี่ยประท้วงผ่าน ที บี ซี แล้วก็ส่งผ่านกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปหลายครั้งมากนะในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาแต่
อืม ค่ะ อืม
แต่ก็ไม่เกิดผลใดๆเกิดขึ้น อ่า เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยมาในยุคนี้เนี่ยมันก็มีมันก็มีรายงานข่าวว่าผู้ใหญ่ในกองทัพเนี่ยระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยเขาคุยกันก่อนหน้านี้แล้วจากการประเมินเขาคิดว่าต้องต้องยื่นยื่นคำขาดที่มันหนักกว่าสมัยก่อนไงที่ผ่านมาก็อาจจะแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆว้าก็ดูแบบเหมือนเหมือนไม่ไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมก็เลยไม่ปฏิบัติตาม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเสียงแข็งนิดนึงก็ก็เลยน่าจะได้ผลนะ
อืม อืม
ถ้าเป็นไปตามรายงานข่าวที่ว่ามีข้อตกลงกันแล้วว่าว้าจะยอมถอยแต่ว่าขอเวลาประมาณสามเดือนค่อยๆถอยออกไป อืม
อืม
นี่แหละ
ก็จะไปตกประมาณนับตั้งแต่เดือนธันวาคมประมาณช่วงนี้ไปอีกสามเดือนก็มีนาคม
อ่า ใช่ซึ่งพี่เชื่อว่า
กุมภามีนาประมาณนั้น
ใช่ ซึ่งซึ่งจากนี้ไปพี่ว่าน่าจะช่วงหลังปีใหม่อ่ะเขาก็น่าจะเริ่มถอนแล้ว
ค่ะ อืม
เขาก็อาจจะอยากฉลองปีใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> จะมานั่งถอนถอนค่ายดึงรั้วออก
<chuckles>
เอาเบิร์มเอาอะไรออกช่วงนี้ก็กระไรอยู่นะ ก็อาจจะ
เออ ๆ
ขอเวลาหลังปีใหม่
หลังปีใหม่
อาจจะค่อยๆค่อยๆขยับออกไป ค่อยๆถอนออกไปอะไรประมาณนี้นะอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับกรณีของว้าแดงที่มีการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยเนาะท่านผู้ชม ซึ่งในตอนนี้เราก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะ ถ้าครบเวลาสามเดือนต่อจากนี้แล้วก็คือสิอยู่ประมาณช่วงกุมภามีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีหน้าเนาะ เราก็มาจับตากันเบิ่งว่าทางด้านกองกำลังว้าแดงนี่สิมีการขนเครื่องขนของหรือว่าย้ายกองกำลังออกจากฐานที่รุกล้ำประเทศไทยได้ตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับทางกองทัพไทยได้หรือบ่หรือว่าที่ทางว้าแดงขอเวลาอีกสามเดือนนั้นขอเวลาเพื่อไปเฮ็ดอย่างอื่นกันแท้ จังใดคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าเนาะมีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อสำหรับในคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ